สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่อง ปุ๋ยสูตร 15-0-0 นะครับ สูตร 15-0-0 นี่ก็คือแคลเซียมไนเตรตนั่นเองนะครับ ปุ๋ยสูตรนี้ เอามาใช้ในสวนทุเรียน ได้หรือไม่มีความสำคัญอย่างไรนะครับ ใส่แล้วทุเรียนจะใบเขียวเข้มต้นจะโตเร็วจริงหรือไม่นะครับ ขอตอบให้เลยนะครับว่าปุ๋ยสูตรนี้ใส่แล้ว ใบเขียวเข้มจริงนะครับแล้วก็รากเดินเร็วต้นโตเร็วจริงนะครับแต่ว่าสูตรนี้อย่าใส่บ่อยนะครับใส่แค่ ปีละไม่เกิน2 ครั้งนะครับ แต่ถ้าเป็นทุเรียน เล็กนะครับ ทุเรียนเล็กคือทุเรียน ตั้งแต่แรกปลูกนะครับอายุ1 เดือนถึง1 ปี อันนี้ก็สามารถ นำมาใส่ได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่า มันจะช่วยเรื่อง ให้ต้นทุเรียนแข็งแรงเร็ว รากเดินเร็วนะครับ เขามักจะใส่กับ สวนทุเรียนเล็กนะครับสำหรับแคลเซียมไนเตรต นะครับ ปริมาณการใส่นะครับ ก็ใส่ ไม่เยอะเลยนะครับอย่าใส่เยอะสำหรับ ปุ๋ยสูตร 15-0-0 คือใส่ประมาณหยิบมือเดียวนะครับหยิบมือใส่นิดเดียวใส่นิดเดียวใส่ ถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีปกติ1 กรัม อันนี้ ถ้ากรัมหนึ่งคือ 100% นะครับเราจะใส่แคลเซียมไนเตรตอยู่ประมาณ 25% นะครับ ใส่ประมาณนั้นนะครับไม่ต้องใส่เยอะ สำหรับทุเรียนเล็กๆนะครับทุเรียนเล็กก็คือว่า1 ปีลงมา แต่ถ้าอายุ1 ปี ขึ้นไป ก็ใส่ประมาณครึ่งของปุ๋ยเคมีนะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยเคมี1 กรัมก็ ใส่ปุ๋ยสูตร 15-0-0 สักครึ่งกรัมนะครับสำหรับทุเรียนใหญ่ แต่ถ้าเป็นทุเรียนต้น อายุ1 ปีไปแล้วก็ไม่ต้องใส่บ่อยนะครับสำหรับสูตรนี้ ให้ใส่ประมาณปีหนึ่ง1 ครั้งหรือ2 ครั้งก็ได้นะครับ หรือจะไปใส่ช่วงหน้าเล้งก็ได้นะครับ ช่วงหน้าเล้งก็คือ มันจะ ทุเรียนส่วนใหญ่พอติดหน้าเล้งแล้วใบมันจะออกเหลืองนะครับใบมันจะออกเหลือง เราจะใส่ปุ๋ย สูตร 15-0-0 คอยช่วยนะครับคอยช่วยให้ใบมันเขียวเข้มขึ้นมานะครับพอจะได้สู้กับแสงแดดนะครับในช่วงหน้าแล้ง สูตรนี้ก็สำคัญมากๆนะครับสำหรับในสวนทุเรียน ถ้าจะให้แนะนำว่าไปซื้อยี่ห้อไหนก็ผมส่วนใหญ่ภาคใต้เขาใช้ยาร่านะครับ ยาร่า รีวายนะครับสูตร 15-0-0 มันคือแคลเซียมไนเตรตนะครับสูตรนี้ แต่ ใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแต่ว่าให้เป็นยี่ห้อนี้ มันจะช่วยจริงๆนะครับ อันนี้มีประโยชน์จริงนะครับสำหรับสูตรนี้ ใบมันจะ เขียวเข้มนะครับมันจะช่วยเรื่องใบเรื่องรากนะครับสำหรับ ปุ๋ยสูตร 15-0-0 ยิ่งหน้าเล้งก็ จะดีมากๆนะครับ ช่วงหน้าเล้ง ของผมก็อายุ3 ปีแล้วนะครับ3 ปีช่วงนี้ก็เริ่มจะ แตกยอดนะครับใบมันจะเริ่มเขียวเข้มมาก นี่ยอดเริ่มมานะครับ แต่ผมยังไม่ได้ใส่นะครับช่วงนี้ 15-0-0 ผมกะว่า จะมาใส่ช่วงเดือน มีนาเมษานะครับเพราะภาคใต้จะเล้งจัดนะครับช่วงนั้น ต้องใส่ปุ๋ย 15-0-0 คอยช่วย สักรอบนะครับว่าจะใส่สักรอบ นะครับ ทุเรียนปลูกใหม่นี้แบบ ต้องใช้นะครับไม่ใช่ว่าน่าใช้ 15-0-0 นี้ต้องใส่ให้มัน ช่วยมันด้วยนะครับช่วงหน้าแล้งถ้าเราไม่ใส่นะครับมันจะทำให้ ใบมันเหลืองนะครับ ใบมันเหลืองเลยนะ ของผมก็3 ปีนะครับ คลิปก็ทำมาเยอะนะครับ กดเข้าไปดูในช่องได้ คลิปเรื่องปุ๋ยส่วนใหญ่จะทำเกี่ยวกับสวนทุเรียนปลูกใหม่นะครับสวนทุเรียนมือใหม่ บางคนยังไม่เข้าใจนะครับยังไม่เข้าใจ ปุ๋ยใช้ปุ๋ยอะไรมั่งยังไงนะไปกดเข้าไปในช่องดูได้เลย ถ่ายไว้เยอะแล้วนะ เรื่องยาฆ่าแมลงนะครับ ส่วน ใครที่ไม่เข้าใจเรื่องอะไรให้คอมเมนต์ถามได้นะครับหรือว่าอยากจะให้ผมถ่ายคลิป อะไรก็ คอมเมนต์มานะครับ แต่เรื่องปุ๋ยนะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของการทำสวนทุเรียนแค่นั้นนะครับ แต่หลักๆแล้วมันประกอบกันหลายอย่างนะครับต้องดูเรื่องแมลง เรื่องน้ำ เรื่อง สภาพอากาศนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่ดี มีหลายอย่าง หลายปัจจัยนะครับ เรื่องปุ๋ยก็ มีความสำคัญอยู่ประมาณสัก 20% นะครับ หลักๆแล้ว เกี่ยวกับเรื่องดินเรื่องน้ำนะครับ ถ้าดินกับน้ำเหมาะสมนี่ต้นทุเรียนทำง่ายมากนะครับแต่ถ้าดินน้ำ ไม่เหมาะสมนี่ยากเลยนะ แต่ถ้าดินไม่ดี ก็พยายาม หาปุ๋ยคอกมาใส่ เยอะๆนะปุ๋ยคอก นี่ก็ไปหาพวก ขี้วัวขี้ไก่นะ ขี้ไก่จะดีสุดนะในสวนทุเรียน ขี้ไก่จะช่วยได้หลายอย่างนะครับ ส่วนปุ๋ยเคมีก็ ต้องใช้นะครับแต่ต้องใช้ให้ถูกวิธี ผมก็ ถ่ายไปเยอะในสวน ในช่องกดเข้าไปดูได้ นะครับ ของผมก็3 ปีนะ ปีหน้าน่าจะ ไว้ลูกได้แล้วนะปีหน้าน่าจะ4 ปี ไว้ลูกของผมนี่คือไม่ใช่ไว้ธรรมชาตินะปีหน้าผมจะลงสารเลยนะ ลงสารเลยนะ ถ้าไว้ให้ติดธรรมชาติยากที่จะได้ขายนะครับ ทำให้ต้นสมบูรณ์แล้วก็ ลงสารทันทีนะครับสารที่ว่าก็คือ สารเพกโฮนะเพกโฮบิวทาโซน เรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อไปนะครับ อันนี้เน้นแต่ สวนทุเรียนปลูกใหม่นะครับ การดูแลแมลงเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถ่ายให้ชมนะครับ คลิปนี้ก็ เอาแค่ปุ๋ย 15-0-0 ไปก่อนนะครับปุ๋ยสูตรนี้สำคัญนะครับสำหรับมือใหม่ สำหรับ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ